เร็ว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 
วิ่งหาพี่การ์ตูนเร็ว
มันนี่กับมัน
ใจดีแล้ววันนี้ลุกแล้ว
ไว้
อันคือสิเข้าบ้านเราบ่ได้เนาะคันแม่นเอาไปจั่งซั้นเนาะ
อันใด
อันชิงช้านั่นน่ะ <laughs> บ้านแคบมันน่ะบ่เข้าไปบ่ได้
โอ้น่ะจริงจ้ะ ก็กันนั่งดีอยู่เลยล่ะ
นั่งดีมันจะนั่งดี
ติ ไปเห็น ไว้เห็นน่ะ
อ่าคือเฮ็ดดีแท้
ไปเห็นเขาติ
อูมันเห็ดอูมันเห็ดอูนั่นดีดีกว่า
อืม
ช้างน่ะ
เหรอ
อ้วน
เอาเราไปเบิ่งแหน่เพียง
เป็นนั่นไหมมันเห็ดมันอันแต่ว่ามันเห็ดแต่ย้ายเอ็นมันให้ย้ายตูดเห็ดแม่ป้าอันนึง
มันสร้างเดะล่ะ
มันหันเอาว่ะ
แม่นหยัง
บ่ไปเบิ่งบ้านต้นไม้มัน
ไส
อยู่นะมันเห็ดไว้ที่ต้นขามใหญ่เลย
อ๋อเออ สิบ ก็เห็นอยู่ ก็แต่ว่า
นี่
เออ ก็เห็นในนั่นแหละ ในคลิปน่ะ
โค้งบ่